สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนา เกิดบุญ นักศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาการบัญชี ชั้นปีที่หนึ่ง เลขที่ สิบสาม วันนี้จะมานำเสนอภายใต้หัวข้อเรื่อง การบัญชีต้นทุนช่วงการผลิต ในรายวิชา การบัญชีต้นทุนเพื่อการบริหาร เสนอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อรทัย ธรรมา การบัญชีต้นทุนช่วงการผลิตคืออะไร ระบบบัญชีต้นทุนช่วงการผลิต เป็นการคำนวณต้นทุนการผลิตที่เหมาะสำหรับกิจการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ธุรกิจที่มีการผลิตต่อเนื่องเป็นจำนวนมาก เช่น โรงงานผลิตเสื้อผ้า โรงงานผลิตเครื่องดื่ม โรงงานผลิตนำส่งเครื่องสำอาง เป็นต้น โดยกระบวนการผลิตต่อเนื่องกันไป ในระหว่างการผลิตไม่สามารถแยกต้นทุนการผลิตได้ว่าเป็นต้นทุนของงานชิ้นใด ผลิตภัณฑ์มีความเหมือนและคล้ายคลึงกัน การผลิตสินค้าทุกหน่วยมีคุณภาพและมาตรฐานเดียวกัน ซึ่งแตกต่างจากระบบต้นทุนงานสั่งทำ ที่สามารถคำนวณสินค้าได้ทันทีหลังจากที่งานเสร็จ ส่วนการคำนวณต้นทุนการผลิตแบบต้นทุนช่วงการผลิตจะคำนวณได้โดยการจัดทำรายงานต้นทุนการผลิตตามงวดเวลาที่ต้องการ วงจรบัญชีต้นทุนช่วงการผลิต หนึ่ง ขั้นตอนการจัดหา เป็นการสั่งซื้อ การรับมอบ การเก็บรักษาวัตถุดิบและวัสดุโรงงาน การจัดหาค่าแรงงาน และค่าใช้จ่ายในการผลิต สอง ขั้นตอนการผลิต เป็นการโอนต้นทุนการผลิตทั้งสามชนิดเข้ากระบวนการผลิต การเบิกวัตถุดิบไปใช้ การเกิดค่าแรงงาน และค่าใช้จ่ายในการผลิต โดยวิธีการสะสมต้นทุนรายแผนก โดยที่แผนกที่หนึ่งจะโอนต้นทุนให้แผนกที่สอง และแผนกที่สองจะนำไปผลิตต่อโดยการสะสมต้นทุนเพิ่มขึ้น เมื่อผลิตสำเร็จก็จะโอนต้นทุนที่ผลิตเสร็จให้แผนกต่อไป สาม ขั้นตอนการเก็บรักษาสินค้าสำเร็จรูป เมื่อกระบวนการผลิตเสร็จสิ้น ก็จะโอนงานระหว่างทำไปยังบัญชีสินค้าสำเร็จรูป สี่ ขั้นตอนการขาย เป็นการติดต่อลูกค้า หาผู้ซื้อ ส่งสินค้าจากคลังให้ลูกค้า มีการโอนสินค้าออกจากบัญชีสินค้าสำเร็จรูปไปยังบัญชีต้นทุนขาย สิ้นงวดก็จะโอนบัญชีต้นทุนขายไปยังบัญชีกำไรขาดทุน เพื่อหาผลการดำเนินงานประจำงวดต่อไป ระบบบัญชีต้นทุนช่วงการผลิต หนึ่ง ผลิตสินค้าเพื่อเป็นสินค้าคงคลังไว้รอจำหน่าย หรือผลิตเองจำหน่ายเอง สอง สินค้าที่ผลิตมีลักษณะเหมือนๆกันทุกหน่วย ผ่านการผลิตแบบต่อเนื่อง และมักผลิตในปริมาณมากๆ สาม สะสมต้นทุนการผลิตตามแผนกแต่ละแผนก โดยมีเอกสารสำคัญคือ รายงานต้นทุนการผลิต ซึ่งมีหน้าที่ใช้ในการบันทึกรายละเอียดต้นทุนการผลิตของแต่ละแผนกสำหรับระยะเวลาหนึ่ง เพื่อคำนวณหาต้นทุนรวม สี่ การคำนวณต้นทุนการผลิตจะทำเมื่อสิ้นงวดหรือสิ้นเดือน ห้า ต้นทุนต่อหน่วย ใช้ต้นทุนรวมของแต่ละแผนก หารด้วยหน่วยเทียบสำเร็จรูปของแผนกนั้น หก เหมาะสำหรับกิจการขนาดใหญ่อุตสาหกรรม ที่มีผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียวหรือสินค้าที่มีหรือผลิตภัณฑ์ที่มีไม่มาก เจ็ด ใช้ช่วงการผลิตของแต่ละแผนกในการบันทึกต้นทุน แปด ใช้ในการควบคุมต้นทุนของแต่ละแผนกหรือการวางแผนการผลิตโดยรวม ลักษณะสำคัญของวิธีการบัญชีต้นทุนช่วงการผลิต หนึ่ง กิจการผลิตต้องมีการรวบรวมข้อมูลการผลิตของแต่ละแผนกที่มีหน้าที่ทำการผลิตสินค้า และจัดทำรายงานแยกเป็นแผนกๆไป เช่น แผนกปั่น แผนกย้อมสี แผนกทอ เป็นต้น สอง ในการผลิตต้นทุนการผลิตจะประกอบด้วย วัตถุดิบ ค่าแรงงาน ค่าใช้จ่ายในการผลิต แต่ละแผนกจะทำการรวบรวมต้นทุนออกมาเป็นงวดๆ ซึ่งปกตินิยมรวบรวมต้นทุนของแต่ละแผนกตามงวดเวลาหนึ่งเดือน และนำต้นทุนการผลิตไปบันทึกรายการเข้าบัญชีงานระหว่างทำของแต่ละแผนก สาม แผนกที่มีหน้าที่ทำการผลิตจะรวบรวมหน่วยที่ผลิตเสร็จจากแผนกแล้วโอนออก ในกรณีที่มีการผลิต มีหน่วยที่ยังผลิตไม่เสร็จคือ งานระหว่างทำ หรือสินค้าระหว่างผลิต ต้องมีการปรับยอดให้เป็นหน่วยเทียบเท่าหน่วยที่ผลิตเสร็จ สี่ กิจการผลิตต้องทำการคำนวณต้นทุนต่อหน่วยของแต่ละแผนกในแต่ละงวด ห้า ต้นทุนสินค้าสำเร็จรูป เป็นต้นทุนที่ถูกสะสมขึ้นมาโดยแผนกต่างๆ ตั้งแต่แผนกแรกจนถึงแผนกสุดท้ายที่ผลิตสินค้านั้นสำเร็จ ซึ่งคำนวณมาจากต้นทุนของงานระหว่างทำต้นงวด กับต้นทุนต่างๆ ที่นำเข้ามาสู่กระบวนการผลิต หก มีการจัดทำงบต้นทุนการผลิต หรือรายงานต้นทุนการผลิต ซึ่งแยกตามแผนกผลิตต่างๆ แต่ละแผนก และแสดงให้เห็นถึงต้นทุนการผลิตรวม และต้นทุนการผลิตต่อหน่วย ขั้นตอนการจัดทำงบต้นทุนการผลิตแบ่งออกเป็น ห้า ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง แสดงจำนวนหน่วยที่นำสู่การผลิตว่ามาจากไหน เป็นจำนวนเท่าใด และจำแนกว่าเป็นจำนวนหน่วยนับ ของหน่วยที่ผลิตเสร็จ และหน่วยที่ผลิตไม่เสร็จ หรือหน่วยของงานระหว่างทำเป็นจำนวนเท่าใด ซึ่งจำนวนหน่วยที่ผลิตเสร็จจะโอนออกไปยังแผนกต่อไป หรือจะเป็นจำนวนสินค้าสำเร็จรูป เพื่อนำออกไปขาย สำหรับจำนวนหน่วยของงานระหว่างทำปลายงวด จะนำไปทำต่อเป็นจำนวนหน่วยของงานระหว่างทำต้นงวด ของงวดการผลิตต่อไป ขั้นตอนที่ สอง การคำนวณหน่วยเทียบเท่าหน่วยที่ผลิตเสร็จ จะใช้กับหน่วยของงานระหว่างทำปลายงวด พอได้รับต้นทุนของปัจจัยการผลิตไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องคำนวณออกมาให้เป็นหน่วยเทียบเท่าหน่วยที่ผลิตเสร็จ เป็นจำนวนเท่าใด สำหรับหน่วยที่ผลิตเสร็จมีจำนวนเท่าใด ก็จะเป็นหน่วยเทียบเท่าจำนวนนั้น พอได้รับต้นทุนของปัจจัยการผลิตครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ขั้นตอนที่ สาม รวบรวมต้นทุนการผลิต นำสู่ช่วงการผลิตของวัตถุดิบ ค่าแรงงาน ค่าใช้จ่ายในการผลิตแต่ละแผนกการผลิตสำหรับงวดใดงวดหนึ่ง ขั้นที่ สี่ คำนวณต้นทุนต่อหน่วยเทียบเท่าหน่วยที่ผลิตเสร็จ โดยคำนวณมาจากต้นทุนที่นำเข้าสู่การผลิต หารด้วยหน่วยเทียบเท่า หรือนำต้นทุนของปัจจัยการผลิตจากขั้นที่ สาม หารด้วยหน่วยเทียบเท่าจากขั้นที่ สอง และขั้นตอนสุดท้าย ขั้นที่ ห้า สรุปต้นทุนโดยการคำนวณต้นทุนของหน่วยที่ผลิตเสร็จแล้วโอนออก และต้นทุนของหน่วยงานระหว่างทำปลายงวด โดยใช้ข้อมูลจากขั้นที่ สอง และขั้นที่ สี่ การคำนวณหน่วยเทียบสำเร็จรูป หน่วยเทียบสำเร็จรูปคือการเปลี่ยนแปลงสินค้าที่ยังผลิตไม่เสร็จให้เป็นหน่วยที่สมบูรณ์แล้ว เพื่อใช้ในการคำนวณต้นทุนการผลิต ซึ่งการคำนวณหน่วยเทียบสำเร็จรูป ในต้นทุนช่วงการผลิตมี สอง วิธี คือ หนึ่ง วิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก คือ วิธีการคำนวณค่าเฉลี่ยที่ให้น้ำหนักหรือความสำคัญกับข้อมูลแต่ละรายการต่างกัน โดยจะนำค่าของข้อมูลแต่ละรายการคูณด้วยน้ำหนักที่มีการกำหนด แล้วนำผลคูณทั้งหมดมารวมกัน จากนั้นหารด้วยผลรวมของน้ำหนักทั้งหมด หลักการนำไปใช้ของวิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก ใช้ในการคำนวณต้นทุนสินค้าคงเหลือ ใช้ในการคำนวณต้นทุนเฉลี่ยของหุ้นที่ซื้อมาหลายครั้ง ใช้ในการประเมินผลการปฏิบัติงานที่คำนึงถึงความสำคัญของแต่ละปัจจัย และสามารถนำมาใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ที่ต้องการคำนวณค่าเฉลี่ยโดยใช้น้ำหนักกับข้อมูลแต่ละรายการต่างกัน วิธีที่ สอง วิธีเข้าก่อนออกก่อนหรือ ไฟโฟ คือวิธีการจัดการสินค้าคงคลัง โดยสินค้าที่นำมาในคลังก่อน จะถูกออกไปใช้หรือขายก่อน หลักการนี้ใช้ได้ทั้งสินค้าที่มีวันหมดอายุ เช่น อาหาร เครื่องดื่ม หรือสินค้าที่ไม่มีวันหมดอายุ เช่น เสื้อผ้า เป็นต้น หลักการนำไปใช้คือ สินค้าที่ถูกสั่งซื้อหรือผลิตเข้ามาในคลังก่อน จะถูกนำไปจัดเก็บไว้ด้านหน้าหรือด้านบน เพื่อให้ง่ายต่อการหยิบออกมาใช้ มีการขายสินค้า สินค้าที่ถูกหยิบออกมาขายจะเป็นสินค้าที่เข้ามาในคลังก่อน สินค้าคงเหลืออยู่ในคลังณวันสิ้นงวดบัญชี จะเป็นสินค้าที่เข้ามาในคลังทีหลัง ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการคำนวณบัญชีนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ